เป็นกำลังใจเชียร์เพื่อนๆทีมเรานะครับ
เลย พร้อมแล้วฟังสัญญาณ1 2 3เริ่ม
ทีมเกมมาครับมา โอ้โหทุ่มทุนมากมาแล้วผู้แรกเปลี่ยนแล้วครับโอ้โห
ไอ้ปั๊มใช้มือลงไปใช้มือลงไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้ว กลุ่มนั้นจะแล้วเอ๊กลุ่มนั้นจะแล้วเอ๊ แหมมีวิ่งเข้าผิดรางนะ แล้ว
โอ้โหสี เหลืองกับสีชมพูนี่มันไม่หล่นเลยนะครับ
นะสุดยอดสุดยอดเน่เน่เน่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ตีตื้นมาแล้วสีส้มตีตื้นมาแล้ว
ต่อไปต่อเข้าเรียงต่อเข้าเรียงแล้วเร็วเร็ว
เสร็จแล้วเฮ้พร้อมๆกันดังๆนะครับ
เร็ว
แต่ทีมสำเร็จแล้วนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงเลยสีเขียว ประคองไว้ประคองไว้ให้หลุดนะ โอ้เธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ โอ้ ทีมนี้นี่มาเป็นที่หนึ่งอีกแล้วนะครับ ปั๊มหนึ่ง
แน่นอนตอนนี้ปั๊มหนึ่งค่ะแล้วก็วางกรีนสองส่วนตรงกลางยังไม่ได้แข่งกับ
กรีนสอง